สวัสดีครับร้านรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นบึงฉวากสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้นะครับเรามา ทำคลิปนะครับสอนวิธีการใช้งานก่อนจะส่งให้กับลูกค้านะครับคันนี้ ลงที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ อขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ อันนี้เราก็เช็คระบบให้พร้อมใช้แล้วนะครับเป็นยันม่านะครับ New พี อาร์ ที เจ็ดห้าหนึ่ง นะครับเป็นเครื่องยนต์แปดแรงกว่านะครับ สีสันสวยๆนะครับ เดิมๆเก่าญี่ปุ่นคันนี้จะเป็นรถพรวนดินและสาดดินนะครับยกล่องได้นะครับ การหมุนแฮนด์ก็ เอาไว้ในตอนในตอนที่เราสาดดินนะครับเราจะสวิงแฮนด์นะครับหมุนแฮนด์ได้นะครับแล้วก็โรตารี่สามารถ ยกขึ้นเพื่อสาดดินได้ปรับรอบโรตารี่ได้ด้วยการกลับกล่องโซ่นะครับการทำงาน พี ที โอ รุ่นแบบนี้นะครับจะสับ ตัวของ คันโยกด้านบนนี้ได้เลยนะครับการทำงานนะครับว่าจะให้ทำงานหรือจะไม่ให้ทำงานนะครับเราสามารถสับได้เลยนะครับแล้วก็ชุดเกียร์นะครับจะมาพร้อมกับหกเกียร์เดินหน้านะครับสองเกียร์ถอยหลังนะครับ มี low high ตรงนี้ด้วยนะครับด้านล่างนี่เป็น low นะครับด้านบนนี่ high นะครับ สวิตช์ก็จะมีมาสามระดับนะครับก็คือ สวิตช์ดับนะครับ off นะครับ on ก็ตรงกลางนะครับ ส่วนข้างบนเป็นเปิดไฟหน้านะครับจะมีมาสามระดับ การยกแฮนด์นะครับเราก็สามารถบีบได้เลยนะครับปรับสูงต่ำได้นะครับอันนี้จะเป็นแค่ระดับแรกแต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่ จะปรับหลายระดับก็คือเราต้องขายจุดนี้เอานะครับสรีระของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันนะครับ การยกแฮนด์ก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็หมุนแฮนด์ได้นะครับนี่ลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาหมุนแฮนด์ให้ดูตอนที่เราจะสาดดินนะครับ อันนี้เราสอนวิธีการใช้งานให้กับลูกค้านะครับ ยางนะครับคันนี้ยางไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวให้ให้ลูกค้าดูก่อนยางก็จะมีเป็นลายงามาอย่างนี้นะครับ ลายงาก็คือแตกเยอะแล้ว แต่การใช้งานก็ยังใช้ได้อยู่ อ่าให้ดูเลยนะครับแบบนี้ถ้าเกิดเติมมากๆก็จะ เป็นลายงาเยอะขึ้น ทางร้านก็จะ ให้ยางไปนะครับให้ยางไปใหม่อันนี้เป็นยางขอบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ขอบแปดนะครับ นี่ยาง สี่จุดศูนย์ ขอบแปด เช็คให้ระบบพร้อมใช้นะครับไปถึงลูกค้าก็ทำงานได้เลยนะครับ มีไฟหน้ามาให้พร้อมนะครับ แล้วก็ชุดกรองนะครับชุดกรองชุดน้ำมันของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์และน้ำมันโรตารี่ทางร้านเช็คให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันก่อนเลยอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับตัวเติมตัวดูนะครับส่วนตัวถ่ายอยู่จุดนี้ ตัวถ่ายมีสองจุดนะครับเราจะ mark จุดที่ถ่ายไว้ให้คือจุดนี้นะครับ ส่วนน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์อันนี้ตัวเติมนะครับ นี่จุดจุดเติมนะครับตัวดูนะครับจะอยู่ตรงนี้อ่าให้ลูกค้าสังเกตตรงที่นิ้วเราชี้นะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้ คือกล่องโซ่บังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกตอนที่เราถอดกล่องโซ่ว่าอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ตัวถ่าย นี่ครับสีม่วง เห็นชัดๆเลยนะครับสีม่วง นี่ ส่วนน้ำมันโรตารี่อ่ะ น้ำมันโรตารี่ก็ตัวเติมนี่ครับ ศูนย์จุดห้า ลิตร นี่นะครับ อ่ะตัวถ่ายนะครับ ตัวถ่ายก็อยู่นี่นะครับ เห็นชัดๆเลยเราติ๊กไว้ให้นะครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับในการทำงานคันนี้ถอดโรตารี่ได้พวกอุปกรณ์การเกษตรได้ล้อสามารถสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้นะครับ และใบนะครับใบอันนี้ลูกค้า อ่าใหม่นะครับใบลูกค้าเรียกร้องมาก็จัดการให้ใหม่นะครับ เอาเช็คให้พร้อมใช้ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีบริการจะส่งถึงหน้าบ้านเช็คให้พร้อมใช้งานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ ก็ให้ลูกค้าเปิดสวิตช์นะครับ นี่แล้วก็ก๊อกน้ำมันรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดเปิดดิ่งลงนะครับ เปิดดิ่งลงเขาจะเป็นปิดนะครับแต่ถ้าเกิดลักษณะขวางนี่จะเป็นเปิดนะครับแล้วก็จุดสำคัญจุดนี้คือโช้ค ลูกค้าดึงมาเพื่อโช้คนะครับแล้วก็กระตุกได้เลยครับ พอตอนติดแล้วก็ดันโช้คเข้าไปจะเป็น ทำงานปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวเราเปิดไฟไฟได้ให้ดูครับ อ่าไฟหน้าติดปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูการเดินหน้ากันนะครับ อันนี้เดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับ สไลด์ล้อขึ้นได้นะครับ เพื่อที่ใบพรวนจะได้ไม่ถูกกับดินนะครับในตอนที่เราขับเคลื่อนย้ายรถ อ่าดูเกียร์สองนะครับสับไปที่ high ได้เลยครับ นี่นี่เกียร์สองครับเดี๋ยวมาดูสามนะครับ สามก็ต่อไปที่ low ครับ สี่ก็ดันไปที่ high ได้เลยครับ อันนี้คือ low high นะครับที่ช่างจับอยู่อ่ามาดูเกียร์ห้านะครับ ห้าก็ตบไปที่นี่เลยเดี๋ยวเขียนเลขไว้ให้นะครับ ตบไปที่ low เข้าเกียร์ให้เข้าล็อกนะครับ อ่าห้าอันนี้แล้วก็หกนะครับ ถ้าเกิดเร่งเครื่องก็จะไวขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้เราเดินตัวเปล่าให้ลูกค้าดูนะครับเป็นสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้กับลูกค้านะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูถอยหลังกันบ้างนะครับ อ่าต่อไปที่ low นะครับเป็นเกียร์ถอยหลังเกียร์หนึ่งอ่าแล้วก็สับไปที่ high ครับถอยหลังเกียร์สองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบสาดดินให้ดูนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะครับเรายกตัวนี้ นี่นะครับเพื่อหมุนนะครับ อ่าแล้วก็ล็อกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถยกได้ ในตอนที่เราสาดดินนะครับ แล้วก็ล็อกเขาเลยนะครับ ตัวทำงานโรตารี่นะครับ นี่ สับเดินหน้าโรตารี่ทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดดึงกลับมาโรตารี่จะหยุดทันทีนะครับ อันนี้เป็นรอบช้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้ลูกค้าดูรอบไวนะครับ รอบไวก็ให้ลูกค้านะครับ คลายนะครับกล่องโซ่นะครับที่เขาจะเรียกกันกล่องโซ่กล่องนี้เราจะอัดจระบีให้แล้วนะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ ตัวถ่ายนะครับที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับนี่จะดูนะครับอยู่นี่ จะเป็น เมื่อกี้ลักษณะจะเป็นกล่องเล็กครับกล่องใหญ่นะครับโซ่เล็กครับโซ่ใหญ่จะได้รอบรอบที่ช้าแต่ตอนนี้นะครับลักษณะจะเป็นใหญ่ครับเล็กนะครับจะได้รอบที่ไวขึ้นนะครับ นี่เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับรอบจะไวขึ้นมากนะครับในการสาดดินนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับในการทำงาน การถอดโรตารี่ก็ถอดง่ายๆนะครับการถอดโรตารี่คือเดี๋ยวผมเอ่อทางร้านจะสอนให้นะครับคือลูกค้านะครับสามารถถอดโรตารี่โดยการคลายจุดนี้นะครับ คลายน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ดึงสลักสองตัวนี้ออกได้เลยนะครับจะมีปิ๊กล็อกที่ด้านล่างนะครับ ถอดกล่องโซ่แล้วก็ปลด พวกสปริงพวกสายนะครับออกได้เลยพวกอุปกรณ์เกษตรอย่างเช่นหัวหมูได้สาลี่ได้นะครับประมาณนี้ สายโซ่สายพงสายพานทางร้านเช็คให้พร้อมใช้แล้วนะครับกรองอากาศเราก็เปลี่ยนให้แล้ว ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจหรือมีปัญหาจุดไหนโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์หกสามนะครับเก้าหกสี่เก้าสองเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็เบอร์ศูนย์แปดสองหกสองเก้าหนึ่งหกสี่หนึ่งนะครับทางร้านเรายินดีให้บริการนะครับเช็คระบบให้พร้อมใช้รถทุกคันนะครับ มีปัญหาจุดไหนนะครับทางลูกค้าที่ซื้อไปนะครับสามารถโทรมาสอบถามเราได้นะครับวันนี้ทางร้านขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ